อยู่ในส่วนของแบบฝึกหัดเกี่ยวกับโจทย์ปัญหา ร้อยละหนึ่งขั้นตอนนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ โรงงานแห่งหนึ่งมีพนักงานหนึ่งร้อยสี่สิบคน เป็นพนักงานชายสี่สิบสองคน พนักงานชายคิดเป็นร้อยละเท่าใดของพนักงานทั้งหมดค่ะ เราก็จะมาหาในสิ่งที่โจทย์ถามกันนะคะว่า พนักงานชายคิดเป็นร้อยละเท่าใดของพนักงานทั้งหมดค่ะ โดยเริ่มจากเขียนจำนวนพนักงานทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่โจทย์ถามก็คือพนักงานชายค่ะ มีพนักงานหนึ่งร้อยสี่สิบคน เป็นพนักงานชายสี่สิบสองคน ต่อมาถ้าเทียบกับพนักงานทั้งหมดหนึ่งคนบ้างค่ะ มีพนักงานหนึ่งคน เป็นพนักงานชาย ก็เป็นเศษส่วน ก็คือเศษสี่สิบสองส่วนด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ อันนี้ตัวเศษก็คือจะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ตัวส่วนก็คือเป็นจำนวนพนักงานทั้งหมดค่ะ ก็คือของของอะไรก็ต้องเป็นตัวส่วนนั้นนะคะ ต่อมาถ้าเทียบกับพนักงานหนึ่งร้อยคนค่ะ พนักงานชายจะคิดเป็นกี่คน เราก็มาหากันนะคะ มีพนักงานหนึ่งร้อยคน เป็นพนักงานชาย เราก็เอาหนึ่งร้อยค่ะ คูณกับเศษส่วนก็คือเศษสี่สิบสองส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ อันนี้เราก็มาดูกันค่ะว่ามีคู่ใดบ้างที่สามารถตัดทอนได้นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ อันนี้เราจะตัดศูนย์หนึ่งคู่ค่ะ การตัดศูนย์หนึ่งคู่ หมายถึงการนำแม่สิบมาตัดทอนนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นอย่างย่อนะคะ ศูนย์ตัดได้หนึ่งคู่นะคะ ก็วิธีการตัดก็คือตัดเป็นคู่เศษกับส่วนนะคะทีนี้ก็จะเหลือสิบคูณสี่สิบสอง แล้วก็ส่วนสิบสี่ค่ะ อันนี้เราก็จะตัดทอนไปอีกนะคะ สิบกับสิบสี่เราจะใช้แม่สองในการตัดทอนค่ะ สองตัดสิบได้ห้าครั้งค่ะ สองตัดสิบสี่ได้เจ็ดครั้ง ก็ยังสามารถตัดทอนได้อีกนะคะ โดย เจ็ด กับ สี่สิบสอง ค่ะ โดยใช้แม่เจ็ดค่ะ เจ็ด ตัด เจ็ด ได้หนึ่งครั้ง เจ็ด ตัด สี่สิบสอง ได้หกครั้งค่ะ ตัวเศษก็จะเหลือ ห้า คูณ หก ค่ะ ตัวส่วนเหลือส่วนเป็นหนึ่งนะคะ อ่า เราก็เอา ห้า คูณ หก ได้เลย ห้า คูณ หก ได้ สามสิบ ค่ะ อ่า ทีนี้ถ้าพนักงานทั้งโรงงานเนี่ยมี หนึ่งร้อย คนนะคะ ก็จะเป็นพนักงานชาย สามสิบ คน เราก็สรุปดังนั้นได้เลยค่ะ ดังนั้น พนักงานชาย คิดเป็น ร้อยละ สามสิบ ของพนักงาน ทั้งหมด ต่อมาในตัวอย่างที่สองค่ะ พ่อขับรถใช้น้ำมันไป ยี่สิบสี่ ลิตร จากน้ำมันทั้งหมดที่มีอยู่ในถัง หกสิบ ลิตร พ่อใช้น้ำมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของน้ำมันทั้งหมด อ่า ทีนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือใช้น้ำมันไปเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของน้ำมันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็จะนำสิ่งที่โจทย์ถามไว้ทางด้านขวานะคะ แล้วของอะไรก็ไปไว้ทางด้านซ้ายค่ะ ก็คือของน้ำมันทั้งหมด เราก็ต้องนำน้ำมันทั้งหมดเนี่ยขึ้นก่อนนะคะ ก็เขียนเลยว่า น้ำมันในถัง หกสิบ ลิตร ใช้ไป ยี่สิบสี่ ลิตรค่ะ แล้วถ้าเทียบกับน้ำมันในถัง หนึ่ง ลิตรเนี่ยจะใช้ไปเท่าไหร่ เราก็เขียนเลยค่ะ น้ำมันในถัง หนึ่ง ลิตร ใช้ไป ก็เศษ ยี่สิบสี่ ส่วน หกสิบ ลิตรค่ะ ก็คือเศษใช้ไปส่วนด้วยน้ำมันทั้งหมดนะคะ แล้วถ้าเทียบกับ หนึ่งร้อย ลิตรล่ะ จะใช้ไปกี่ลิตร เราก็เขียนเลยว่า น้ำมันในถัง หนึ่งร้อย ลิตร ใช้ไป ก็ หนึ่งร้อย คูณเศษ ยี่สิบสี่ ส่วน หกสิบ ค่ะ เราก็มาดูว่าคู่ไหนตัดทอนได้นะคะ เราจะตัดคู่ ยี่สิบสี่ กับ หกสิบ ก่อนก็ได้ โดยใช้แม่ สิบสอง นะคะ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ค่ะ สิบสอง ห้า หกสิบ ค่ะ อ่า ทีนี้ก็ยังตัดทอนได้อีกนะคะ โดยตัดคู่ หนึ่งร้อย กับ ห้า ค่ะ ใช้แม่ ห้า ในการตัดค่ะ ห้า ตัด ห้า ได้ หนึ่ง ครั้ง ห้า ตัด หนึ่งร้อย ได้ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ตัวเศษก็จะเหลือ ยี่สิบ คูณกับ สอง ค่ะ ยี่สิบ คูณกับ สอง ก็จะได้ สี่สิบ ค่ะ แสดงว่าถ้าเทียบกับน้ำมัน หนึ่งร้อย ลิตรเนี่ยจะใช้ไป สี่สิบ ลิตรค่ะ เราก็จะสรุปได้เลย ดังนั้น พ่อใช้น้ำมัน คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันทั้งหมดค่ะ อ่า ต่อมาข้อที่สามค่ะ ลุงเลี้ยงไก่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตัว เป็นไก่ตัวผู้ สิบแปด ตัว ไก่ตัวเมีย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ไก่ตัวผู้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของไก่ตัวเมีย อ่า โจทย์ถามไก่ตัวผู้กับไก่ตัวเมียนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่จะเกี่ยวข้องในข้อนี้ก็คือเป็นตัวเลขของไก่ตัวผู้กับไก่ตัวเมียนะคะ ไก่ทั้งหมดเนี่ยไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่าสิ่งที่โจทย์ถามเป็นไก่ตัวผู้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของไก่ตัวเมีย อ่า เราก็มาเขียนในสิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาได้เลยค่ะ เริ่มจากของอะไรก่อน ของไก่ตัวเมียก็ต้องนำไก่ตัวเมียขึ้นก่อนนะคะ จำนวนของไก่ตัวเมียขึ้นก่อน เขียนเลยว่า ไก่ตัวเมีย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ไก่ตัวผู้ สิบแปด ตัว แล้วถ้าเป็นไก่ตัวเมียหนึ่งตัวล่ะ ไก่ตัวเมียหนึ่งตัว เป็นไก่ตัวผู้ ก็เศษ สิบแปด ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวค่ะ ต่อมาถ้าเป็นไก่ตัวเมีย หนึ่งร้อย ตัวล่ะ จะเป็นไก่ตัวผู้ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ไก่ตัวเมีย หนึ่งร้อย ตัว จะเป็นไก่ตัวผู้ ก็เอาหนึ่งร้อยคูณเศษสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ อันนี้เราก็ดูว่าคู่ใดตัดทอนได้เราก็ตัดทอนนะคะ อันนี้ก็ ลองตัด หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยยี่สิบดูนะคะ โดยใช้ โดยใช้แม่สิบในการตัดหรือตัดศูนย์ทิ้งหนึ่งคู่ค่ะ เพราะว่าตัวส่วนมีศูนย์หนึ่งตัวก็จะตัดได้แค่หนึ่งคู่นะคะ แบบนี้ค่ะ เปรียบเสมือนใช้แม่สิบในการตัดทอนนะคะ ก็คือตัวเศษก็จะเหลือตรงนี้ที่ตัดทอนก็จะเหลือสิบ ตรงนี้ก็เหลือสิบสองนะคะ อ่ะ แล้วก็ดูคู่ถัดไปในการตัดทอนค่ะ ก็ยังคงเป็นสิบกับสิบสองนี้ตัดได้นะคะ โดยใช้แม่ สองค่ะ สอง ห้า สิบค่ะ อันนี้ก็สอง หก สิบสองค่ะ ก็ยังคงตัดได้อีกนะคะ โดยเป็นคู่ สิบแปด กับ หกค่ะ โดยใช้แม่หกค่ะ หกตัดหกได้หนึ่งครั้ง หกตัดสิบแปดได้สามครั้งค่ะ ทีนี้เราก็มาดูค่ะว่าตัวเศษเนี่ย เหลือห้ากับสามคูณกันได้สิบห้าค่ะ นั่นแสดงว่าถ้าไก่ตัวเมียร้อยตัวเนี่ย จะเป็นไก่ตัวผู้สิบห้าตัว ก็สรุปดังนั้นได้เลยค่ะ ดังนั้น ไก่ตัวผู้ คิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไก่ตัวเมียค่ะ